โอ้ โอละนา นะเจ้าข้าเอ๋ย โปรดจงเฉลยชี้ทางพ้นภัยทุกข์ใด มลายสิ้นร่ำรวยหลั่งไหลมีโชคชัยให้โชคดี โอ้ โอละนา นะเจ้าข้าขอ สิ่งใดที่รอขอจงมั่งมี ชื่อเสียงเสน่หาวาสนาชีวี เปิดทรัพย์เปิดดวงเศรษฐี ขอบารมีเมตตา ด้วยบุญญาวัดเดิมบาง ทุกข์พลานสิ้น พระครูบาวชิรินทร์